ไปเราจะพาทุกคนไปเก็บใบตองกล้วย อืม มาลักของเพิ่นอย่าปากดัง <laughs> เว้าค่อยๆหมู่เพิ่นสิได้ยิน นี่จอบ เอามดก็กัดขา โอ้ยเนาะ เอามีดก็บ่ได้เอามา มาลักแบบทุลักทุเลมากเลย <laughs> ดึงถอน <laughs> มาลักเอาเนาะ มีเจ้าของเพิ่นอยู่บ่จอบก่อน <laughs> จอบจอบเบิ่งตัวเอาถอนดึงนั่นเออนี่ใบอ่อนๆนี่มันพอหยำได้อยู่ดอก สีกเอาสีกขวกขากขวกขากโลดเอาฟ้าวฟ้าวฟ้าวเห็นบ่นั่นน่ะ <laughs> ไวคือหยังนี่ไวปานเกียร์ลักของคนเนาะสิมาเจอซาอยู่ได้จั่งใดเขาก็สิมาจาดเอาซั่นตั่วใบละห้าร้อยพะนะโอ้ยบ่ได้เดะนี่ลักติดเอายอดกล้วยเขา ไปได้แล้วเรียบร้อยไปบ้านกัน นี่เรียบร้อยใส่หน้ารถเฮาไปทีนี้ปั่นจักรยานกลับบ้านกลับมาถึงเราก็จัดการเอามันไปล้าง เปิดน้ำใส่ล้างพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ล่ะยอดอ่อนๆฝนตกห่ำอยู่ อืมบ่พอเปลี่ยนดอก หมาก็เหี่ยวบ่ฮอดดอกว่า อืมนี่ล้างพอจวดจ้าดนี่ล่ะ แล้วทีนี้เราก็จัดการเอามาหั่นนะจ๊ะ อืม แกนกลางเราบ่ต้องเอาดอก มันสิหยำบ่ได้ ขี้คั่วคากนี่เอาบ่มีดบักอย่างเข้าบ่ลีไว้ซื่อๆดอก อืม เอามาพือใส่กันเนี่ย มาพือเอามาแปะใส่กันเนี่ย แล้วเราก็จะเอามันมาม้วนเป็นเกลียวแบบนี้ แล้วเราก็จะหั่น เราไม่เอาทิ้มหรอกเนี่ย แล้วแต่คนจะชอบนะว่าชอบอันใหญ่อันหนาอันบางขนาดไหน เอาหั่นไปโลดที่ถูกใจเจ้าของ เอามาคลี่คลี่ออกจากกัน ถ้ามันยาวไปเราก็ปาดมันนะ หรือว่าเราจะเด็ดให้มันขาดพรวดเลยก็ได้ เอามาคลี่ออกจากกันซื่อๆดอกบ่ต้องไปตาก บางคนย้านน้ำมันแตกยำน้ำมันฟงใส่ก็เอาไปตากก่อนก็ได้ ตากก่อนนี่ นี่เขาก็ตั้งใจไว้แล้วน้ำมันฟงแท้นั่นดอกฟ้าวโยนลงไป แตกจกจากจกจากฟงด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 งนี่คราวเดียว เพิ่นก็น้ำมันเซาแตกดอกนี่ คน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 ไปมันก็เซาดังเปาะแปะแหมตอนแรกก็สิดังเปาะแปะเปาะแปะไปแน่ก็คิดว่ามันกรอบแล้วไป คิดว่ามันสุกแล้ว เอาเอาออก อันนี้เอามากรองใส่แบบนี้ นี่หน้าตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้เลย สีสันสวยงาม อ่ะรอฟังตอนย่ำนะคะทุกคน
นี่ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่เสียงกรอบแรงซิมบ่ทันได้ใส่รสดี จืดใส่รสดีโรยบ่ต้องใส่หลายดอก มันจะเค็ม อืมฟังเสียง อืม อื้อแซ่บ อืม ใส่รสดีแล้วเลิศอ่ะ ใส่รสดีแล้วแซ่บเลย อืม แซ่บ ใบกล้วยเขาเบิดต้นแท้ มันสิพาไปละ มันอ่อนแห้งสีมันก็เป็นเนาะ เป็นแหมๆ อืม อืมอันแหมๆแซ่บดี มันอ่อนแห้งอะเนาะมันก็เลยแหม ถามว่าเขียวๆนี่แซ่บบ่ แซ่บคือกัน อืม อืม ได้เลยอ่ะ อืมทุกคน อยากให้ลองนะ แบบอร่อยจริงๆนะ ดูอันนี้มันแหมแห้ง เกือบไหม้ไปละ อืมแบบนี้ก็แซ่บ มันจะหอมหอม หอมกลิ่นใหม่อ่ะกลิ่นใหม่กระทะน่ะ อืม หยุดไม่ได้ อืม อร่อยอยากให้ลองทุกคน บ๊ายบาย